ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ ผักกะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ มื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมากินอ่อมกบครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกลครับผม มื้อนี้ถ่ายแบบไลฟ์ใหม่ครับพี่น้อง ถ่ายเป็นมุมตั้งลองเบิ่ง อ่อมกบนาครับ ไต่มาแต่คลองพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วครับผม มา กับข้าวเหนียวคือเก่าแล้วครับ นี่ ชิมน้ำก่อนพี่น้อง ใส่ผักกะแยงพร้อม ผักกะ ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ ผักกะ เก็บเอานำฮั้วนำสวนครับ ยามนี้เป็นหากบ ไต่เอานำคลองเนี่ยครับ บ่แม่นกบเลี้ยงเด้อ ไต่อยู่นำคลอง ผักหลายอย่างครับ ผักรวมมิตร ตับกบ ตัวใหญ่เติบครับ แซ่บครับ อ่อมกบใส่ผักรวมมิตรครับ หลายอย่างหลายแนว กบยามนี่มันครับพี่น้อง แซ่บนัวครับ เอา สุดท้ายบ่าวแอดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ คลิปก็ยากครับช่วงนี้ อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปคือเก่า เอา บ่าวแอดก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ